สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้คำทิพย์ประจำวันเนหมีบทที่หนึ่งข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดหัวข้อเรื่องพนักงานนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะมีโอกาสได้ดูพระวจนะพระองค์ทำความเข้าใจเราให้เข้าใจน้ำพระทัยพระองค์จากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน สวัสดีครับ จะรับขนมปังซาลาเปาไหมครับนะครับเป็นคำที่พนักงาน บางที่ใช้บ่อยๆนะครับ วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ ข้อสิบข้อสิบเอ็ดบอกงี้ครับว่า พวกเขาเป็นผู้รับใช้และเป็นประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านายโปรดเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ และคำอธิษฐานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ปิติยินดีที่จะยำเกรงพระนามของพระองค์ ขอประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ และขอให้ได้รับความกรุณาจากพระราชานะครับ ก่อนที่จะอ่านประโยคสุดท้ายนะ ผมอยากให้เราดูอีกทีนะ ว่าเขาบอกว่าเขาพวกเขานะครับเป็นผู้รับใช้ เป็นประชากรของพระองค์นะผู้รับใช้พระเจ้านะครับประชากรของพระเจ้าเราฟังคำนี้ชินนะครับ เขาเป็นคนที่พระองค์ไถ่ไว้ด้วยฤทธิ์อานุภาพอันยิ่งใหญ่ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ องค์เจ้านายโปรดเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์นะครับและคำอธิษฐานของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขยายความครับผู้รับใช้พระองค์คือคนที่ปิติยินดีที่จะยำเกรงพระนามของพระองค์ขอประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้และขอให้ได้รับ ความกรุณาจากพระราชานะครับ ยังไม่อ่านตอนจบอีกนะครับก็คือว่าให้เราเห็นภาพ ของผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือเวลานั้นเราย้อนกลับไปนะครับเนหมีกำลังสร้างกำลังจะกลับไปอยากจะร่วมนะครับเป็นคนในสมัยเดียวกันกับเอสราที่เราอ่านไปนะครับก็คือสร้างพระวิหารพระเจ้าสร้าง กำแพงเมืองนะครับ ฟื้นฟูงาน ฟื้นฟูสถานที่ของพระเจ้าโดยเฉพาะพระวิหารของพระเจ้านะครับหรือโบสถ์นั่นเองนะครับ คนเหล่านี้ร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็พระเจ้าก็อยู่ข้างเขานะครับเขาสามารถทำงานอันยิ่งใหญ่สำเร็จได้ เขาคือผู้รับใช้พระเจ้าแล้ววันนี้เรามาเจอเอาประโยคสุดท้ายครับขณะนั้น ขณะนั้นนะครับแหมตรงนี้บัง เอาออกขณะนั้นข้าพเจ้า เป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชา ครับ ขณะนั้น เนหมีครับเราดูครับเนหมี นะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าเนหมีใช่ไหมครับ เขามีพี่น้องมาจากเมืองยูดาห์นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการ ที่พระเจ้าทรง ที่กำแพงเยรูซาเล็มถูกทำลายและประตูเมืองถูกไฟเผานะครับ เมื่อข้าพเจ้าคือเนหะมีย์ได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นก็ร้องไห้โศกเศร้าอดอาหารอธิษฐานใช่ไหมครับ และในที่สุดตอนนี้เรามาเห็นแล้วครับว่าเนหะมีย์เป็นใครครับเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชาครับพนักงานเชิญถ้วยเสวยนะครับเราอาจจะนึกภาพออกว่าเป็นคน เสิร์ฟนะครับเป็นคนบริการนะครับ เป็นพนักงานครับ พระคัมภีร์กำลังสอนอะไรล่ะครับวันนี้ ผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าคนที่รับใช้พระเจ้าประชากรของพระเจ้าครับ คนที่พระองค์ได้ไถ่ไว้ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ คนที่มีพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายครับ คนที่เราเรียกว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ คนนี้คือพนักงาน นะครับ พนักงานคนที่ทำงานปกติเนี่ยครับเวลานั้นถ้าจะเปรียบ เนหะมีย์ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟครับ พนักงานวันนี้อาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศครับ เป็นพนักงานที่ทำงานอะไรอยู่ของเขาเองครับ เป็นพนักงานที่อาจจะทำงานที่ไม่ได้ดูใหญ่โตอะไรนะครับ อาจจะเป็นคนใช้แรงงาน เป็นพนักงานที่ทำงานบริการ เป็นพนักงาน ที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ วันนี้พระเจ้าเรียกคุณนะครับผมอยากจะให้พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่จะใช้กับเราทุกคนครับถ้าคุณเป็นนักเรียนเรียนหนังสืออยู่ครับคุณเป็นพนักงานของพระเจ้าครับ คุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าครับทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าครับ พระคัมภีร์วันนี้กำลังบอกเราว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนไหนของโลกนี้ที่คุณทำงานอยู่ คุณเป็นพนักงานของพระเจ้าครับ ผม อยากจะให้เรารู้ตัวกันเลยนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำตามแผนการพระเจ้าให้สำเร็จได้ครับเพราะเราเป็นพนักงานของพระเจ้า เอาละครับวันนี้ถ้าพระเจ้าเรียกคุณ นะครับ อาจจะไม่ได้ ยิ่งใหญ่ หรือว่าทำอะไรที่ ใหญ่โตมากมายครับแต่ว่าคุณเริ่มต้นจากการรู้ว่าคุณเป็น คนของพระเจ้าครับเป็นผู้รับใช้ครับ เวลานี้เนหะมีย์เป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยครับและเดี๋ยวบทต่อๆไปเราจะเห็นนะครับว่าพระเจ้าก็จะใช้เขาต่อไปนะครับ เริ่มต้นจากคนคนหนึ่งที่เป็นพนักงานนะครับ เป็นคนที่ยอมให้พระเจ้าใช้ครับเป็นคนที่มีใจ อยากจะรับใช้พระเจ้าครับ วันนี้เราทุกคนก็เป็นพนักงานนะครับ เราเป็นพนักงานของบริษัทพระเยซูคริสต์ เราเป็นตัวแทนนะครับเรากำลังนำพระเยซูคริสต์ออกไปโชว์ให้ทุกคนเห็น คุณอาจจะทำงานประจำของคุณอยู่นะครับแล้วคุณยังมีงานหลายอย่างที่ต้องทำอยู่แต่คุณเองเป็นพนักงานครับ เป็นคนที่จะโชว์พระเยซูคริสต์ให้ทุกคนข้างนอกได้เห็นพระเยซูคริสต์ในตัวของเราครับ ให้เราคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันครับ วันนี้เจ้านายใหญ่มาตรวจงานแล้วครับ พระองค์บอกว่า พนักงานที่รัก พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับตำแหน่งหน้าที่ที่เราได้รับผู้รับใช้พระเจ้าคือพนักงานคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงตั้งเราไว้ในบริษัทบริษัทหนึ่งในที่ที่หนึ่งที่เราทำงาน ในกิจการกิจการหนึ่งที่พระเจ้าใช้เราอยู่ ขอพระเจ้าให้งานทั้งที่เราทำอยู่นั้นเกิดผล และให้งานรับใช้พระเจ้านั้นเกิดผลด้วย ให้เราเป็นคนที่เป็นพระพรให้ทุกเจ้านายที่ทำงานกับเรา ให้คนร่วมงานเหล่านั้นเห็นพระเจ้าในตัวเรา ให้เขารักเรา ให้เขาได้ชื่นชมยินดีเมื่อได้อยู่ใกล้เรา เมื่อได้ เห็นชีวิตของเรา เพื่อเราจะประกาศพระนามของพระองค์ให้กับทุกคนได้ยิน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เวลานี้ที่เรารู้แล้ว และนำเราต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ แล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ